อ นี่ไปลองคิดมาแล้วสุดท้ายแล้วอะ เราเล่นอยู่อย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยเราเองนึกออกปะเราก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าจะต้องรับศึกสองทางอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะ นี่ก็เลยคิดว่านี่จะไปขอจบจันทร์อังคารให้ แล้วก็เดี๋ยวกูไปคุยเองคนเดียว โดยที่ไม่มีบัตรประกัน อืม ก็ ยังไม่รู้หรอกว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงจะดีจะร้ายยังไง <coughs> ยังไม่รู้หรอกว่าผลมันจะออกมาดีหรือร้ายอ่ะ แต่ก็ เดี๋ยวจะขอลองคุยดูก่อน แล้วก็ ถ้าผลมันออกมาไม่ดี ก็คือกูจะถูกห่อ แล้วกูจะกดเคสแก๊ง
ใครมีอาหารปะ มีอาหารปะ
ถ้าถ้ามีการกดเคสแก๊งมาจาก
แจ็คมีอาหารปะ
โดยที่เป็นกูเมื่อไหร่อ่ะ
เราจะรู้ได้ไงวะว่าเป็นมึง
ก็น่าจะไม่มีใครโดนอุ้มปะก็ให้มึงอยู่กันอยู่ที่นี่ใช่
ถ้ารวมกันอยู่นี่อะ
ถ้ามึงรวมกันอยู่นี่หมดก็ไม่มีใครโดนอุ้มปะ ก็จะมีแค่กูคนเดียวปะ
อืม
ถ้าเกิดกูโดนแก๊งอื่นอุ้มหรือแบบ
ไอวิน
โดนไดมอนเฮดอุ้มหรืออะไรที่กูยังไม่ได้ไปเคลียร์กับจันทร์อังคารกูจะไม่กดเคสแก๊ง
อืม
อ่ากูจะกดเคสแก๊งก็ต่อเมื่อ มันเคลียร์กับจันทร์อังคารไม่ลงตัวถ้ากูตายอ่ะ อืมหรือถ้ามีโอกาสบอกกูจะพิมพ์ dark chat มาบอก นั่นแหละแต่ถ้าหมายถึงว่าถ้ามีเคสแก๊งขึ้นโดยที่เป็นกูอย่างเงี้ย ก็แสดงว่า ผลการเคลียร์มัน ไม่ได้ประโยชน์อะไร แล้วกูคิดว่าเราเล่นต่อไปเงี้ยก็ ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอยู่ดี นึกออกปะ สุดท้ายแล้วกูก็ไม่เห็นทางว่าจะชนะได้แล้วถ้าเกิดกูจะไปยอมจบกับจันทร์อังคารแล้ว
อืม
เขาจะไม่ยอมให้เราจบ หรือว่ายังไง อันนี้เป็น คำสั่งจากกูแล้วกัน กูขอให้ทุกคนไปที่บ้านจันทร์อังคารแล้วก็เอาถุงศพไปให้เขาเลย อยากให้ใครอุ้มใครก็นั่นแหละมึงก็ไปหาเขาคนนั้นเลย ไปที่บ้านเขาให้หมดอ่ะ
อืม
ก็ดูว่า ถ้าคิดว่า กูยอมแล้วเนี่ยแล้วเขายังไม่ยอมให้จบอีกอ่ะ ก็คงมีแต่ทางนี้เท่านั้นแหละ แต่คิดว่ามันน่าจะไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
อืมอืม
มีใครตายปะเนี่ย
ไม่มีครับ
อืม
ทำไมได้ยินเสียงฮอวะ
ก็ใช่ไง
ต่อมาเราเคลียร์ข้างบน
ก็นั่นแหละ ก็ประมาณนั้น เดี๋ยวขอโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง เลขเจ็ดศูนย์ห้า ผมไม่มีโทรศัพท์กูโดนยึด
ใครมีสองเครื่องบ้างอะมีปะ
ให้เลยพี่
อืมเดี๋ยวขอหมดเวลาคุกก่อน เอารถมาคันหนึ่งเดี๋ยว พี่เกียจขับไปเบิกรถละ กูออกตอนไม่มีรถ
เอ้ยไปก่อยร้อนก็ได้มั้ย
เอาไปกับผมก็ได้
ไปเหรอไม่กูไปคนเดียวดีกว่า
ขึ้นเครื่องบินมาไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยมายังไว
ไม่เป็นไรแชงแชง
ว่าไงครับว่าไง
แชงผู้มาฟ้องป้า
ว่าไงว่าไง
เนี่ยมายืนกับลุงก็ได้
เอาน้อง
อ่า
ดื่มนมดื่มน้ำก่อนไหมครับน้ำเย็นไหมสักแก้ว
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คมันทำหน้าที่ของผมอะผมไม่อยู่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเดี๋ยวผมก็เลยให้แจ็คมันเป็นยุคมันอะ ก็เลยให้แจ็คมันได้ดีครับ
เดี๋ยวจะเล่าก่อนดูก่อนไหม
ไม่ครับ
ไม่ไม่เนาะโอเค
ผมมาเพื่อ ขอยอมแพ้กับธนาคารครับ
ขอยอมแพ้
ครับผม
อ้าวทำไมถึงขอยอมแพ้อะครับ
อืม
ขอฟังเหตุผลก่อนแล้วเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีนึง
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่ผมมาเนี่ย มันก็ อาวุธหายไปเยอะละแล้วผมก็ ไม่อยากทำแบบนี้ละไม่อยากจะต้องหนีไม่อยากจะต้องอะไรละ ผมมา ร้อนๆเลย ไม่มีบัตรประกันแต่มีอาวุธอยู่
จะไปหัวกันได้มัน
ได้ครับ
เหรอ
อืม
มีปกติแล้วไม่ให้เต็มตัวเหรอครับเนี่ย
ไอ้แชง
อันนั้นก็ยังไม่รู้ครับ
แชง แต่สิ่งที่กระทำมาทั้งหมดอะไม่ใช่แชงคนก่อนะ ไม่ใช่ลือนะ
คนในแก๊งทั้งนั้นเลย
มันไม่ใช่ลือนะแชง ที่ว่าโกรธเนี่ยที่ว่าแค้นเนี่ยไม่ใช่ลือนะ ตัวเจ้าตัวการก็ไม่มากันเลยนะ ขอยอมแพ้งี้ ไม่สมเหตุสมผลเลย
ดูแชงผมไม่เห็นหน้าแชงผมเพิ่งเห็นเมื่อวานนะตั้งแต่ผมอยู่อะ ตอนนี้ลุงไม่อยู่
ดีกว่า ง่ายๆเลย มันมีสี่โตใช่ไหมผมขอสองโต
สี่เลย
พี่ขอสองโต
เซฮายพี่เซฮายเซฮายตัวหนึ่งนะเซฮาย
เอาตัวจี๊ดจี๊ดอ่ะมา
เซฮายก่อนเลยตัวแรก
ไม่ดีกว่า ผมเอาไอ้ชักนมกับใครก็ได้ไม่จี๊ดคนหนึ่งอ่ะ ให้เซฮายมันอยู่ SC ไป ถือว่าผมขอสองโต
ขอไปทำอะไรครับผมรู้ได้ไหม
มาอยู่กับผมนี่ไง
แล้วมีเงื่อนไขอะไรไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
เอางี้
เดือนหนึ่ง
เฮ้ยแจ็ค ไอหัวฟ้านั่นด้วย กับตู้นั่นด้วย
เอาคนที่เอาเอาไอ้คนที่ต้นเรื่องอะที่เราไปคุยกันวันแรกจำได้ปะ
ครับ
ไอชื่อชื่อกุลอะไรนั่นใช่ปะ
ใช่ครับ
กับตู้นั่นด้วย
เดี๋ยวเอาไอ้กุลมา
ตูดมึงเอาแบบเฮียอะไรสัตว์
อาวุธหายไง
เอางี้ถ้าตู้เอามาเอามาไม่ได้ก็เอาไอ้คนที่ด่า เพื่อนผมเมื่อวานไว้อะ
ใช่ใช่
ด่าไอ้บ๊อบ
เฮียนั่นน่ะ
ที่แหกปากอะตัวแหกปากเมื่อวานอะที่มันชนผมแล้วแชงก็อยู่นะเมื่อวานอะจำได้ปะ
เอ่อ
ปั๊มน้ำมันอะ
ไอ้ที่
เรียกไอ้เฮียนั่นมาด้วย
ที่กูไปกับมึงอะแล้วมันด่า
ใช่ใช่ผมเห็นรถแชงนะเมื่อวานใช่รถแชงปะ
อ๋อ อ๋อที่มันที่มันกำลังชุบอยู่ใช่ไหม
ใช่ที่ที่มันโวยวายอะครับคนนั้นอะ
คือผมไม่แน่ใจว่าวันนี้มันเข้ามาหรือเปล่านะ
เอามาแทน ถ้าตามไม่ได้ก็ไม่ต้องจบกันครับ ผมไม่สนอยู่แล้วว่าคุณจะมาขอจบหรืออะไร
ชื่อดาครับ ไม่ไม่ถ้าถ้าเกิดมาวันนี้ไม่ได้มามามาวันอื่นได้ไหมครับ
งั้นก็ไม่จบครับ ถ้ามาวันนี้ไม่ได้ก็ไม่จบ
เดี๋ยวผมโทรเช็คก่อนว่ามาหรือเปล่านะ
อันนี้ใครอ่ะ ผู้ชายเหรอ
ใช่พี่
ผู้ชายผู้ชาย
เมื่อวานเมื่อวานอุ้มไงมันเหยียบชนแล้วผมโดนเหยียบอ่ะ
นี่ก็ได้หนึ่งหนึ่งอะไรวันเฮดโคตรยากเลยนะผมบอกให้ มันรับคนเข้ามาเยอะมากอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล เออได้ยินหรือเปล่า
เออ
เอดาเข้ามาหรือเปล่า
น่าจะติดคิวอะ
หมายถึงว่ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้
มาอยู่เปล่า
ตีตีไอดามาไหม ไอดามาไหม แล้ววันนี้จะเข้ามาไหม
เฮ้ย
แป๊บหนึ่งแล้ววันนี้จะเข้ามาไหม
เฮ้ยอะไรนี่ยุคแจ็คเอ้ยยุคแจ็คกันสี่ตัวบาทจบด้วยเหรอจริงเหรอ
ถาม
ไม่จบ
มันไม่ได้เข้ามาสองสามวันแล้วนะ
ยังไม่จบ ไม่หมดข้อเสนอยังไม่หมด
เมื่อวานมันเข้ามาไม่ใช่เหรอ
เมื่อวานมันเข้ามาไง
เมื่อวานไม่ใช่ไอ
พี่ผมไงก็ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าสี่ตัวบาทผมขอสุดซอยแค่นั้นแหละ
ไอดาไม่ได้เข้าเมื่อวาน
แจ็คยุคแจ็ค
เมื่อวานใครไอ้สมิธเหรอ
ไม่ไม่แล้วเมื่อวานนี้ใครที่เป็นคนไปเหยียบ
ขอแบบว่า
ไอ้คนที่ไปเหยียบนั่นน่ะ
แก้ผ้าแล้วขอเตะจนน้ำยาแห้งประมาณนั้นอ่ะสี่ตัวบาทอ่ะ
ที่ไปชุบ ไอ้ช่วยนั้นน่ะ
ที่ไปช่วย ช่วยใครอะ
เออที่ไปช่วย
กูใส่รองเท้าแล้วกูเอารองเท้าจุ่มน้ำ
ไอ้ ที่ไป อะไรที่ไปเหยียบ
หน้าแม่งจนแห้ง
เหยียบแจ็คสกอตอะไรนั่นน่ะ
จนกว่า กูจะหายแค้นอ่ะ
ใครวะ ไอตี ไอป๊อปปี้
เดี๋ยวกูเนี่ยกูไม่เคยใส่รองเท้าแป๊บนึงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูใส่รองเท้าแป๊บ
น้องน้องกูสองคน
เตะหน้าแม่ง
ทำไมคนเดียวใช่ปะ
มันคือใครนะ
ไอ พวกมึงของใครไอ้นี่กากสุด มึงอาวุธอะไร ไอตี ไอตี ไอตีน่าจะเป็นคนเหยียบ
ไม่ใครที่เป็นคน อืม ฮัลโหล
ฮัลโหล
สรุปใครที่เป็นคนพูดเมื่อวานเนี้ยที่มันพูดว่าอะไรแบบอะไรแบบเออกูเห็นสี่ตาอะไรหกตาอะไรของแม่งเมื่อวานเนี้ย
อะไรอะไรหกตาอะไรอะไรนะ
ถามไอ้ทะเลที่ไอ้ดาไอ้ท็อปอะไรไอ้ตะบิดอะไรนั่นน่ะไอ้สามสี่ตัวนั่นน่ะใครเรื่องแจ็คกี้อ่ะ
ที่เมื่อวานที่น้องมาเล่าให้ฟังใช่ไหม
เออ
มึงที่มึงไปเห็นใช่ปะ
เออใครที่มันเป็นคนชุบอ่ะหัวม่วงๆผมไอ้ผมผมผมมันบ๊อบบ๊อบสั้นๆนั่นน่ะ
ไอเอออ่าอ่าคือเมื่อกี้คุยคุณถามมาแล้วไอ้คนที่หัวฟ้าฟ้าใช่ไหม
ไม่ไอ้หัวม่วงๆนั่นน่ะที่เป็นคนชุบเมื่อวานเนี้ยคือใคร
นั่นแหละมีมีไอ้ตีนี่ไง
อ๋อคือไอ้ตีใช่ไหม
ใช่คือไอ้ตี
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวถามแป๊บเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้แป๊บนึง
เออ
ถ้าอยากจะแบบมาล่าเขาคมกับกูนี่สักเดือนสองเดือน
ผมผมผมรู้แล้วครับว่าเป็นใคร
ใครครับ
เอ่อชื่อตีครับ
อ้าว
อ้าวตี
โดนตีโดน
เอาไปอ่าโอเคแล้วเดี๋ยวข้อเสนอยังไม่หมดนะครับ
เยอะจึง
ก็ลุงขอสองใช่ปะ
อ่า
อ่าส่วนผมขอหนึ่งแล้วก็อาติอีกคนหนึ่งก็เป็นสี่
ก็คือลุงขอชักนมกับใครก็ได้อีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้เดี๋ยวผมเลือกเองอีกคนหนึ่งอ่ะอันนี้อันนี้ขอที่มาอยู่กับผมนะ
อ่าอ่าสองสองคนนี้คืออยู่กับลุง
อ่าสองคนแรกอยู่กับลุง
ไอ้บ๊อบกูใส่รองเท้ามาแล้ว
แต่อีกหนึ่งกับหนึ่งเนี่ยอยู่กับผมกับอาติ
แยกกันแยกกัน
ไว้เตะหน้าพวกแม่งเลยครับ
คือคือหัวฟ้าเหรอครับ
ไม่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 ไอหัวฟ้าคืออีกอีกอีกอันนั้นข้อรองแล้วข้อเสนอรองแล้วอันนี้คือหนึ่งคนจากสี่โต๊ะอยู่กับผมคนหนึ่งแล้วก็อยู่กับอาติคนหนึ่งก็เป็นสี่คนส่วนไอ้นั่นอ่ะไอ้กุลอ่ะเป็นข้อเสนอที่คุณต้องทำให้ผมอยู่แล้วเพราะว่ามันมันผมเสนอไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่คุณไม่เอา
อ้วด้วยคือตู้คนนั้นเต้าวุฒหาย
ก็คือขอคนสี่คนแล้วก็อาวุธหายสองคนใช่ไหมครับ
คนเดียว
อ่าส่วนไอ้หัวฟ้าเหรอหัวฟ้าใช่ไหมหัวฟ้าเดี๋ยวผมคิดก่อนอาจจะห่อมั้งเดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำอะไรแต่มายืนตรงหน้าก่อน
อืมอ้วเหมือนกันแบมมายืนตรงหน้า
แล้วก็อืม
อยู่ที่การปฏิบัติตัวด้วยนะถ้ามายืนตรงหน้าและอย่างเป็นอย่างวันนั้นถ้าแม้แต่คำเดียวอะถ้าหลุดออกมาพูดใส่แล้วเป็นอย่างคำเหมือนเหมือนครั้งที่มาเปิดอีกไม่จบอะ
ยังไงอะวันที่แชงค์มาขอจบมีใคร มาด้วยบ้างมีใครเสนอหน้ามาด้วยปะล่ะ
อ๋อไม่ครับผม เป็นคนเลือกที่จะมาเองคนเดียวครับ
ปรึกษาบ้างก็ดีคนในแก๊งอะ
ไม่อันนี้ผมคุยแล้วครับ ผมเลือกที่จะมาคนเดียวก่อนครับ
ก็ตามมาครับตามมาทั้งสี่สี่คนนั้นด้วยแล้วก็ที่ที่ผมบอกไปอะ
อ๋อลุงมันมีลูกแล้วเนี่ยเหรอ
ฮัลโหลครับขออนุญาตถามแป๊บนึงนะครับพวกพี่พวกพี่พี่สูตรดำหิวอะไรกันไหมครับผมจะเอาไปเอามาให้ครับ
สบู่สบู่สี่สิบก้อนกันเลย
เงียบแล้วฟัง
เหรอ
เงียบแล้วฟังเงียบแล้วฟัง
อ่าฮะ
เอาไอ้พวกชักมาชักคอปบ้าเซฮาย แล้วก็อีกคนนึงนะใครนะบ๊อบบี้อ่ะสี่คน
อ่าฮะ
มาแล้วก็มึงไก่กูนมาแต่ว่ามึงรออยู่ที่ต้นไม้ไกลๆกัน เขาจะขอคุยกับมึงไก่กูนก่อนแล้วก็ เขาจะขอสี่คนนั้นอ่ะ เอ่อไปอยู่ กับลุงสองเดือนถึงสองเดือนไม่เกินนั้นอ่ะแต่จะได้กลับไปพร้อมกันหมดแหละ
ไม่ไม่แล้วคือถ้าสมมติว่าเรามีแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วคือเอาไปเลยเหรอ
ไม่ก็เดี๋ยวมาคุยกันตรงนี้กันก็ได้เดี๋ยวคุยตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยตรงนี้ก็ได้ มึงมาที่บ้านจันทร์อังคารเลยให้ไวที่สุด
อืม
เอ้ยเอาเอาไอ้แก้ว
อ่า
โคตรเหี้ย
โมโหร้ายไหม
ขอโทษทีว่ะ พี่ก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน
ไหนพี่บอกสองแก๊งเราจะสู้ไงพี่
ก็สู้แล้วไงแต่สุดท้ายอ่ะมัน เสียมากกว่าได้
ทำไมเขาไม่เอาของกูหายวะ
ก็ไม่รู้เขาอะ น่าจะเป็นเพราะเรื่องเมื่อวานนะบางที่ไอ้ตีมันพูดอะ
แล้วไหนพี่บอกเราจะหายไปด้วยกัน ทั้งแก๊งเราเริ่มกันใหม่
แต่อย่างน้อยมึงก็ไม่หายนะเว้ยมึงก็อาวุธไม่หายนะเว้ย
จริงอะลุงผมบอกไว้ก่อนนะ วันที่อยู่ในยุคมืดอะยุคแจ็คอะผมโดนผมอะคุยกับคนบางคนแล้วมันก็บอกว่าเงียบปากไปดิเด็กเฮี้ยผู้ใหญ่จะคุยกันไอ้เด็กเฮี้ยมึงเงียบดิเด็กเฮี้ยผมก็เลยขอรับบทเป็นเด็กขี้แค้นครับลุง
อย่างน้อยอาวุธมึงก็ไม่หายนะเว้ย
แบบว่าคนเยอะมากที่ได้ยินอะ
ต่อไปมันก็
นั่งอยู่ข้าง
แค่ต้องเดินต่อ
ผมก็เลยจะแสดงให้มันรู้ว่าเด็กเฮี้ยเป็นยังไง สองเดือนอะมึงกับกูอะ แต่คนอื่นผมไม่อะไร
ที่ต้องไปอยู่กับ เจ เค
ไม่ครับไม่ผมไม่เป็นไร จบได้
อันนี้ ขอพูดในมุมพี่ด้วย
โอลิยูอ่ะ
ผมอยากรู้ว่าไอ้ที่เป็นจะแบ่งไปยังไงครับผมไม่เข้าใจถึงที่พวกผมแยกกันไง
คือเขาขอไปอยู่ติดตัวลุงอ่ะสองคน คือชักอะไปอยู่กับติดตัวกับลุง กับใครคนหนึ่งอ่ะยังไม่รู้ แต่แจ็คกี้กับอาติอะขออย่างละคนที่แบบไปอยู่ข้างเขา งงปะแต่คือมึงอยู่อยู่อยู่รวมกันสี่คนแหละ แต่ถ้าตามหลักแล้วอ่ะคือเหมือนแบบคนหนึ่งอ่ะฟังแต่แจ็คอีกคนหนึ่งฟังแต่ตี แล้วก็ชักกับใครสักคนหนึ่งอ่ะต้องอยู่กับลุง
เขาไม่ได้เป็นคนเลือกใช่ไหมครับ เราเลือกหรือว่าเขาเลือก
เขาเป็นคนเลือก
ให้เขาเลือกก็ได้ครับ จะได้นั่นไป
เออ
เราไม่มีใครรู้
ถ้าไป ถ้าไปอยู่นั่นน่ะ มันก็คงทำอะไรไม่ได้หรอก
ครับผม
สุดท้ายแล้วก็ พี่หวังว่าเองจะได้อะไรกลับมามากกว่าที่ ที่มีอยู่ตอนเนี้ย
รู้ไหมให้ได้อะไร ไว้ถึงวันนั้นเดี๋ยวผมจะบอก
เออ
แต่แต่รถพี่ผมยืมลากไม่ได้แล้วใช่ไหม
เอ้ยอยู่ที่นี่เขามีรถให้ลากดีกว่าอีก
อ๋อ
พี่พี่ลองให้เขาเลือกเลยก็ได้ครับ ว่าเขาอยากอยากได้ใครไปอยู่กับใครดีกว่า
อ่า
จะได้แบบ
เดี๋ยว เองทำใจไปเลยเดี๋ยวเองก็รู้ว่าเองจะไปอยู่กับใครอ่ะ
ผมอยู่กับใครก็ได้เพราะผมไม่ผมผมอ่ะไม่ได้มีปัญหาใครอยู่แล้ว
มีหายน่าไปดูสุดแล้ว
ไอ้คุณอา
ไอ้ไฮไอ้ไฮน่าจะหนักสุดละ
สำหรับผมผมไม่ได้มีปัญหาใครอยู่แล้วไง
ปรับไปเยอะซะด้วย
เอาเช็คเสียงเลย
มาละ
ฮัลโหลครับ
ใช่ใช่คนที่ด่าผมเมื่อวานปะ
ใช่ครับ
แต่มึงยืนด่าตรงเนี้ยชั่วโมงนึงอะเดี๋ยวมึงยืนด่าคนเดียวมึงพูดคนเดียวอะมึงตะโกนแบบเมื่อวานอะชั่วโมงนึงเริ่มเลย
ผมตะโกนอะไรอ่ะ
ยืนด่าใครก็ได้มึงยืนด่าลมอะคนเดียวชั่วโมงนึง
ปวดใจ ปวดใจ
มึงก็ด่ามันเลย
ด่ากูก็ได้
เขาบอกด่าใครก็ได้
ถ้าเป็นในไฮกูว่าซัดแล้วเนี่ย
ชั่วโมงหนึ่งตอนนี้เลย
เหี้ย
เดี๋ยวเที่ยงคืนครึ่งกับมึงถึงจะหมดอะ
เป็นเฮีย
ตะโกนด้วย
ต้องตะโกนไหมต้องตะโกนไหม
ตะโกนด้วยชั่วโมงหนึ่งอะอย่าหยุดนะมึงหยุดมึงเริ่มใหม่
เป็นเหี้ยอะไรหัวน้ำเงินไอ้สัตว์พูดมากกันนะมึงไอ้เหี้ยคิดว่าใส่หน้ากากแล้วมึงเท่เหรอไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
กูละท้อแทนมันทรมานกว่าโดนอุ้มเอ๋ยมันด่าเนี่ย
เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์แม่งหัวฟ้ามึงตกน้ำมาหรือไงในมหาสมุทรมึงนี่น้ำเงินเปียดเลยนะ
ยังไม่ดังยังไม่ดัง
มึงตะโกนแบบเมื่อวานด้วยดิ
ยังไม่ดังนะ
ผมขออนุญาตได้ไหมขออนุญาตได้ไหมขออนุญาต โอ ซี ได้ไหมแป๊บนึงขอพูด โอ ซี นิดนึงได้ไหม
ไม่ได้
มึงยังนอนอยู่เหรอ
ว่ามึงยังด่ากูได้เลยเวลาเนี้ย
น่าจะเสียงดังไม่ได้
วันนี้มันเสียงดังไม่ได้ครับเมื่อวานอะได้อยู่
แม่งซาได้บางวันด้วยนะเหี้ย
ไอ้เหี้ยพูดถึงว่าไม่ว่าได้ยินเสียง
มันมีขอบเขตบางวันครับ
อ่ะเอาเลยไม่ต้องตะโกนก็ได้
โอเคครับพูดดิมึงรับกูดิไอ้เหี้ยมึงสวมกูดิหัวน้ำเงินไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์พูดมากนะไอ้สัตว์
กูขอ
ที่เพื่อนอยู่นี่มึงรับกูจังเลยนะ